นี่เอานี่ไปก่อน
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Double Cat Gamer กับผมเป้ ตัวนี้จะมารีวิว เซิร์ฟเวอร์ของผมนี่เอง ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ก็จะรีวิวไป เพราะ วันนี้มีคนมาอัดด้วยนะ นี่ไง กิตติสันเอ้ยเขียว
เอาปูไม่ให้ใหญ่นะลูกเอาแค่สั้นๆนะ
ชื่อเขียวเนาะ โอเค
ไม่ใหญ่ พอแนวข้าวออกมาแล้ว
แม่
ออกมาแล้วร้อน แค่นี้
ปูใหญ่ใหญ่ใหญ่
อะไรลูก
เปล่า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 
อันนี้แค่นี้
ลาตัว ตัว
ลากตัวไม่อาบแล้วร่อนทิ้ง
เอาปูให้มันใหญ่นะพี่
ดูดี
กลับมาแล้วนะครับ ตะกี้ไปปูผ้านอนมา เสียงจะไม่ดังสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ตอนกลางคืน นะ มา คนเดิมนะ นี่ฮะ คุณ GTRTH ไม่เขียนนะ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ อาจอยู่ อาจอยู่นะฮะ นี่คือกิตติสันทีวี เป้ผมดูคลิป8 คนใครดูกิน อะไรฮะ
ไม่นอนแอร์ด้วยกันก่อน
เป้ผมดูคลิป8 คน โอ้ เอาไว้ไม่เข้าใจ เขียนไว้ ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า
ทุ่มก็ไวนะ
มีบ้านเช่าอยู่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมเห็นไหมดูสิ นี่เป็นคนสร้างเองนะใครอยากได้ก็มาเช่าเลย โอเค
พรุ่งนี้มีเก็บต่อ
นี่
ไม่ได้ดูแล้วล่ะเก็บต่อมันดึก
คุณคิว
เปิดเทอมแล้วไม่ดูแล้ว
อยากดูอ่ะ
นะ
อยากดู
อยากดูก็มาดู YouTube มาดิ
ฮะ
ดู YouTube ย้อนหลัง
มันใจ
ไม่ดูเถอะ ไปโรงเรียนแล้ว ดึกแล้วเช้าไม่อยากตื่น
นายไปอัดคลิปเหรอ ใช่ ใช่ครับ เซิร์ฟนี้มีบ้านฟรีเดี๋ยวนะ โอ้เสียงจะเบาเกินไปหรือไม่ก็ เปิดให้สุดแรงๆ 19ไม่โทษนะเป็นแอดมินไม่โทษ แอดมินไม่มีทางโทษแน่นอน
บอกเราสมุดพ
โอเค
กไปรวมหรือยัง
โอเคนะโอเคนะ
ยังบอกแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวก็ลืม
โอเคนะฮะ ของหาย มันเดี๋ยวทำของ
แล้วเอาตังค์ไปซื้อสมุดอย่าลืมละใบอ่ะ
ขอให้ฝากไว้ตรง
ซื้อมาเป็นชุดเลยนะ
นี้นะฮะ ได้แล้ว
อย่าลืมใบที่เขาเอามาเบิกอ่ะ
มา กับสปาว
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยว กับส ปาว เอาป้าย ว่า เดี๋ยว ทิ้ง อุ้ย S P W เอ้ย M U N เลย สวัสดีทุกคน ที่ดูรายการของเป้นะครับ สวัสดีทุกคนที่ดูรายการของเป้นะครับ เย่เย่ ครับ นะฮะ สคริปต์ก็ยังไม่โหลดเลยนะฮะ นี่เราจะมาดูบ้านว่าของคุณ GTR เขาได้เพิ่มเติมอะไรบ้าง ต่อเติมก่อน ครับ ครับ บ้านเขายังไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่เขามีเปลี่ยนแปลงไว้ ตรงนึงนะ นี่ฮะเปลี่ยนแปลงตรง เนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นโอ้ย อย่าไปว่าเขาเลยก็ เขามีเวลามาเล่นเซิร์ฟผมหรอก ก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเซิร์ฟผมนี่เปิดทั้งวันทั้งคืน จะเข้ามาตอนไหนก็ได้ตามใจ นะ เอาไป เซิร์ฟนี้คือมีบั๊กอยู่อย่างนึงคือ มัน ที่ขุดไม้อย่าเอาไปขุดหินเลยเพราะว่ามันจะขุดช้ามากกว่าจะได้หิน3ก้อน ได้หิน3ก้อนแล้วต้องทำเป็น pickaxe หินก่อนเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับนี่งานครับผม จะลงมา เอ้าหลุดครับ เขา สงสัยจะเซิร์ฟขึ้น นะ อ้าว วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ SPCOKET ต่างหาก เราจะมารีวิวเซิร์ฟของเรา เราจะบอกว่าเราจะรีวิวเซิร์ฟ SPCOKET แต่เรามารีวิวเซิร์ฟตัวเองนี่ยังไงนะ ตอนนี้ผมก็ ตอนนี้ยังพูดได้อยู่นะเพราะแม่ผมตอนนี้ยังไม่อยู่นะฮะ โอเค เข้ามานะ นี่คือรหัสของผมนะ นี่รหัสผม เอาตุ๊ดไปนะ ตอนนี้ก็ถ้าคลิปแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่า ผม ก็ไม่รู้เหมือนกันทำให้คลิปมันนาน นี่คือเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ นี่เลยเข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็ จะเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ โอ้ สว่างแล้วนี่ เขาจะมีดาบไดมอนด์เพชรดาบเพชรด้วยนะโอ้สุดยอด เขาไม่บอกผมมา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว สกินก็ ใครอยากจะมา เล่นเซิร์ฟนี้กับผมก็ เดี๋ยวก็เอา ID ไลน์ผมไปก็ ไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะตอบได้ เธอดาบไดมอนด์นะไม่ใช่มา โอ้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ทางไปนั่นทางไหน ใช่ครับ ทางไป ตรงนั้นป่ะครับ ใช่หรือเปล่าใช่ เริ่มจะง่วงแล้ว นะครับ ติดเท่าไหร่นะ ติด1โอ้ บ้านมือจะเลยเลยทีนี้ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้ยตกลงไปน่ะ เข้ามาก็จะเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้ เสร็จแล้วให้เดิน เนี่ยโอ้ย จะเสร็จแล้วจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เดินไปทางนี้ ให้ดูเดินมาทางนี้นะแต่อย่าตกอย่าเดินทางนี้จะตกนะ โอ้ตรงนี้ทาง จะขุดไว้กันทำเพื่อ รู้สึกว่าผมจะโดน อันนี้คือร้านขายของของผมซึ่งไม่ได้เปิดมาสัก10 วันแล้วถ้าผมเขียนว่าเปิดนะ อันนี้คือกล่องของผมดูสิของไม่ค่อยมีอะไรมากคือผมครับไปแจ็คมาเพื่อจะจุดแต่ จุดไม่ได้นี่สิ ก็มองไปของผมนะแต่ไม่ล็อกนะ จะบอกทำเพื่อ โอ้ยมีคน นี่กล่องล็อกนะ อันนี้คือเดี๋ยวถ้าจะมาบ้านผมจะให้เลย โอเค อุ้ย อุ้ยมีงานเข้านะครับเผื่อไปค้าคนไทยมาสัก2 อัน มีอยู่อันนึงว่ะไม่ใช่ ตัวนี้มันแหละแต่ถ้าลงกับกล้องมองนี้โอเค นะ ไปแล้วนะ แล้วก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แค่อยากให้มา ดูบ้านผมด้วยนะ นี่คือ บ้านของผมนะ ส่วนไอดีเดี๋ยวผมจะ ถ้าใครไม่ไปดูใน ตรงนั้นอะไอ้อะไรนะที่ผมให้ลิงก์ไว้มาแอดได้ที่นี่นะ 1 2 3 4เฮ้ยผมว่าไม่พอแล้วไม่พอแล้ว น่าจะไม่พอนะ ID line ก็ ID line นะ ID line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  โอ้ยไม่ใช่ E 50นะ นี่ฮะ ID line ของผม นี่คือ ทำตามนี้นะนี่อันที่สามคือล็อกกอง อันนี้คือ TP ไปไหน นี่คือต้องเว้นนะ TP ก็ต้องเว้นด้วยนะไม่เว้นไม่ได้นะ ครับอันนี้คือเข้า แก๊งอ่ะ ตัวเราต้อง ทับ FP แล้วลองพิมพ์อัน นี้กว่า TP ไอคนนี้ชื่ออะไรอะเอ้าหายไปแล้วจะได้ TP สักหน่อย คนชื่อสั้นๆ TP ไปเล่นๆดีกว่า โอ้ยาวกันหมดเลย คือ จริงๆอะผมชื่อ TE นะจะเปลี่ยนเป็น TV แต่มันเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนของจะหายหมดเลยแต่ผมจะไม่เปลี่ยนนะ NES 24242 ทับ TV NES 242เช็ดเปล่า อ้าวรู้สึกว่าผมจะไม่มี OP ถึง จะ นี่ได้นะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ เอาไปครับ อย่าลืมกดไลค์และกด sub เอ้ยลืมบอกฮะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วย อย่าลืมตามคลิปใหม่ของผมไม่ทันนะครับกดเลย ไปละ